สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
แต่ละงวด
คนไหนที่พลาดล็อตนี้เดี๋ยวรอล็อตหน้านะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้ เนี่ยอินทผลัม อันนี้พันธุ์สายพันธุ์บาฮีนะคะ ราชาอินทผลัมสายพันธุ์บาฮี เดี๋ยวล็อตนี้ น่าจะเป็นกลางเดือนน่าจะจัดส่งให้นะคะล็อตนี้สำหรับคนที่ออเดอร์ทีหลังนะคะ จะได้รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็รสชาติหวานกรอบเหมือนกัน เนี่ยรสชาติหวานกรอบนะคะ พันธุ์บาฮี
มันหวานแห้งเลยอะไรนี่
ราชาอินทผลัม นะคะ
เขาเก็บทรงเนี่ย
ประมาณกลางเดือนนี้นะคะ จะจัดส่งให้รออีกนิดนึงนะคะ แล้วลูกค้าที่ออเดอร์ทีหลังก็จะได้รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็อร่อยรสชาติหวานกรอบ อันนี้จะหวานกรอบ ต้องรอให้เขาเหลืองมากกว่านี้เขาจะได้ไม่ฝาดนะคะ ตอนนี้เขายังมีติดลูกเขียวอยู่ มันจะออกฝาดหน่อย โอเค ก็คือมารีวิวให้คนที่ออเดอร์ไว้ได้รู้นะคะ ว่าทำไม ยังไม่จัดส่งบอกสิ้นเดือนสิ้นเดือนอีกล็อตแรกไปแล้วนะคะ นี่นี่ล็อตที่สองนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี